ในที่สุดพัคโบกอมประกาศข่าวดีเซอร์ไพรส์แฟนๆ ทำเฮสนั่นทั้งโลก เป็นอีกหนึ่งพระเอกสุดฮอตตลอดกาลสำหรับพัคโบกอม เพราะไม่ว่าจะเล่นซีรีส์เรื่องไหนก็ต้องบอกเลยว่าปังทุกเรื่อง และเป็นกระแสโด่งดังสุดๆ นอกจากผลงานซีรีส์แล้วยังมีงานจากแบรนด์ต่างๆ เข้ามาไม่ขาด ล่าสุด 28 กุมภาพันธ์ มีข่าวดีออกมาให้แฟนๆ ได้เฮกันอีกแล้ว เมื่อพัคโบกอมได้ทำการเปิดอินสตาแกรมส่วนตัวแล้ว แฟนๆ ไปติดตามกันได้ แต่เจ้าตัวยังไม่เปิดอย่างเป็นทางการ เป็นอีกหนึ่งข่าวดีในรอบ 12 ปีเลยก็ว่าได้ เพราะเมื่อไหร่ที่เจ้าตัวเปิดอย่างเป็นทางการ แฟนๆ ก็จะได้เห็นไลฟ์สไตล์ต่างๆ ของพระเอกในดวงใจเพิ่มมากขึ้น